สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เป็นการลงคลิปเนาะ on demand นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องของการแต่งประโยคนั่นเองนะคะ เราถึงหน่วยการแต่งประโยคแล้วเนาะหน่วยการเรียนรู้ที่ 39 นั่นเองนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ สิ่งที่ เราจะเรียนเนาะเราจะเรียนอยู่2เรื่องนะคะก็คือ เรื่องของประโยคอันนี้เลยแล้วก็มารยาทในการเขียนนั่นเองนะคะสองเรื่องที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะสำหรับในหน่วยนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับประโยคนะคะหน้า209เลยนะคะเด็กๆก็เปิดมาที่หน้า209นะคะ ประโยคนะคะประโยคก็คืออะไรเอ่ยประโยคมันก็จะมี3ส่วนใช่ไหมมีประธานกริยาแล้วก็กรรมใช่ไหมประธาน เนาะประธานประธานนี่ไม่ใช่ประธานในพิธีนะลูก <laughs> ประธานกริยานะคะกริยา แล้วก็กรรมนะคะประโยค3ส่วนเนาะที่เราจะต้องเจอนะคะประธานกริยากรรมถ้าพูดถึงประธานกริยากรรมก็จะ งงนิดนึงประธานคืออะไรกริยาคืออะไรกรรมคืออะไรใช่ไหมคะเดี๋ยวครูอาจจะมาบอกง่ายๆเลยนะคะสำหรับประธานกริยากรรมเด็กๆรู้ง่ายๆก็คือใครนะใครทำอะไรที่ไหนเนาะใครทำอะไรที่ไหนนะคะจำง่ายๆใครประธานประธานก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะคนสัตว์สิ่งของเนาะได้หมดเลยผู้กระทำนั่นเองนะคะประธานก็คือผู้ที่กระทำเนาะผู้กระทำส่วนกริยากริยาคือลักษณะอาการลักษณะอาการที่กระทำเนาะลักษณะอาการที่กระทำกรรมกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเองนะคะอันนี้จึงเรียกว่าประโยคเนาะ นักเรียนมาดูนะเขาให้คำมาใช่ไหมคำมากรอบที่หนึ่งเห็นไหมเขาให้คำมาว่าพี่เห็นไหมกินไข่ดาวแล้วก็อะไรคะประโยคที่สามก็พี่กิน กินไข่ดาวแล้วก็พี่กินไข่ดาวใช่ไหมกรอบที่หนึ่งคำว่าพี่คำว่าพี่พี่ก็คือพี่เขาทำอะไรใช่ไหมเขาพี่เนี่ยเป็นแบบเป็นบุคคลเนาะเขาเรียกว่าเป็นประธานใช่ไหมประธานที่ครูบอกว่าประกอบไปด้วยใครใช่ไหมอาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของพวกนี้ใช่ไหมเขาก็เลยพูดว่าพี่กำลังทำอะไรล่ะเขาบอกว่าไงคะพี่กินใช่ไหมกินเนี่ยความจริงกินเนี่ยคือกริยาเพราะว่าเป็นอะไรเพราะเป็นลักษณะกินวิ่งนอนเดินแบบนี้เรียกว่าลักษณะการกระทำใช่ไหมเขาเลยเรียกว่ามันว่าเป็นกริยา ไข่ดาวส่วนไข่ดาวเนี่ยจะเป็นกรรมนะลูกเพราะว่าโดนพี่กินใช่ไหมเป็นผู้ที่ถูกกระทำใช่ไหมไข่ดาวเนี่ยก็เลยกลายเป็นกรรมนะคะแต่รวมก็คืออะไรคะพี่กินไข่ดาวนั่นเองนะคะพี่ก็คือประธานกินก็คือกริยาคือลักษณะอาการที่กระทำอยู่เนาะไข่ดาวก็คือเป็นผู้ที่ถูกกระทำก็คือโดนกินก็คือเป็นกรรมนั่นเองนะคะเพราะว่าโดนพี่กินนะคะก็จะประมาณนี้เนาะประโยคนะคะอ่ะประโยคนะคะมันก็จะมีหลายประโยคเนาะประโยคทั้งประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธประโยคคำถามเยอะแยะมากมายเลยอันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องของประโยค3ส่วนไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไป ในชั้นที่โตขึ้นนะคะเด็กๆก็จะไปเจออะไรที่มันยากกว่านี้อีกนะคะแต่ขั้นพื้นฐานนะขั้นพื้นฐานเด็กๆต้องแยกออกก่อนว่าอะไรคือประธานอะไรคือกริยาอะไรคือกรรมนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะอ่ะความรู้เรื่องประโยคนะคะ ความรู้เรื่องประโยคเขาบอกว่าไงคะประโยค ประโยคคืออะไรคะคือการนำคำใช่ไหมการนำคำมาเรียบเรียงให้มีความหมาย นำคำมาให้มีความหมายเพราะว่าถ้าเราพูดไปลอยๆมันอาจจะไม่มีความหมายอะไรใช่ไหมมันก็จะบ่งบอกไม่ได้ว่ามันประโยคนั้นคืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมเหมือนที่ครูบอกใช่ไหมว่าใครทำอะไร ใครทำอะไรใครเป็นอย่างเป็นอะไร นี่ก็คือประโยคเนาะเห็นไหมคะที่เขาบอกว่าซึ่งเป็นผู้ที่มีทั้งอะไรคะมีทั้งคนพืชสัตว์สิ่งของเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นี่เลยนะอันนี้ก็เรียกว่าความรู้เรื่องประโยคนั่นเองความรู้เรื่องประโยคนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดู นี่เลยกรอบเห็นไหมใครเนี่ยใครทำอะไรหรือใครเป็นอะไรนั่นเองนะคะอ่ะอันแรกเขาบอกว่าแม่ทำอะไรเล่าแม่ล้างจานนะล้างเป็นอะไรคะแม่เป็นประธานเพราะแม่เป็นคนกระทำใช่ไหมส่วนล้างก็คือลักษณะใช่ไหมลักษณะของการกระทำคือกำลังล้างอยู่อะล้างอะไรล่ะลูกล้างจาน ล้างจานจานก็เหมือนเป็นกรรมใช่ไหมโดนแม่ล้างอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปฉันเอาฉันนี่เป็นคนเนาะแม่ฉันนะเป็นคนเนาะอ่ะ เป็นแม่ฉันเป็นประธานฉันกำลังทำอะไร ฉันกำลังร้องเพลงบ่งบอกให้รู้ว่าฉันนะกำลังร้องเพลงอยู่นะอันนี้ก็คือเป็นประโยคใช่ไหมเพราะว่าร้องก็คือลักษณะอาการนั่นเองนะคะหมาเอาหมาเนี่ยนี่เริ่มประธานเป็นสัตว์แล้วเนาะหมาทำอะไรคะหมาเห่า หมาเห่าอ่ะอันนี้ความพิเศษของมันประโยคนะลูกประโยคไม่จำเป็นต้องมีกรรม นะแต่ประโยคต้องมีประธานกับกริยาจำเอาไว้เลยนะคะจะเป็นประโยคได้จะต้องมีประธานกับกริยา เพราะว่าถ้าไม่มีกริยาเราจะไม่รู้ว่า ทำอะไรอยู่นะเช่นคำว่าหมาเห่าเนี่ยหมาเรารู้แล้วว่าหมานะหมามันทำอะไรเขาบอกว่าหมามันเห่าก็แสดงว่ามีกริยาใช่ไหมสมมุติว่าครูให้คำว่าดอกไม้ ดอกไม้อย่างเงี้ย ดอกไม้เป็นประโยคไหมล่ะลูกฮะไม่เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าดอกไม้ให้มาแค่คำว่าดอกไม้แล้วดอกไม้มันเป็นอะไรล่ะใช่ป่ะดอกไม้มันอาจจะเป็นประธานก็ได้หรือดอกไม้อาจจะเป็นกรรมก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะให้เป็นประโยคไปได้ต้องทำยังไงใส่กริยาเข้าไปใช่ไหมอาจจะไม่ต้องมีกรรมก็ได้แต่ต้องมีประธานกับกริยา เช่นดอกไม้ บาน ถ้าใส่คำว่าดอกไม้บานไปปุ๊บเป็นไงคะกลายเป็นประโยคเลยเพราะอะไรเพราะว่ามีคำว่าบานเข้าไปแสดงว่าดอกไม้มันกำลังบานอยู่นะใช่ป่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ประโยคนะต้องมีกริยาเข้าไปด้วยนะคะอันนี้เรียกว่าประโยคนะหรือหนูจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เด็ดดอกไม้อย่างเงี้ยก็ได้นะพูดถึงเนาะเด็ดเนาะเด็ดดอกไม้นะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคนะเพราะฉะนั้นประโยคจะขาดกริยาไม่ได้นะคะประโยคจะขาดกริยาไม่ได้นะต้องใส่ลงไปนะคะ ต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของมารยาทในการเขียนและ เด็กๆเข้าใจเรื่องประโยคแล้วใช่ไหมเดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกแล้วฝนก็ได้เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกนะจะได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะคะเช่นครูยกตัวอย่างคำว่าฝน ถ้าให้คำว่าฝนตัวเดียวแบบนี้เป็นประโยคได้ไหมคะ ถ้าฝนอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็นประโยคไม่ได้นะแต่ถ้าบอกว่าฝนตก ถ้าบอกว่าฝนตกเป็นประโยคเลยเพราะว่าฝนมันเป็นไงมันตกแต่ถ้าฝนอย่างเดียวเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าฝนมันเป็นอะไรฝนเป็นคนหรือเปล่าหรือฝนเป็นอะไรฝนชื่อคนหรือเปล่าแบบนี้นะคะแต่ถ้าใส่คำว่าฝนตกอ๋อแน่นอนเลยออกไปข้างนอกแน่นอนถ้าออกนอกบ้านต้องเปียกใช่ไหมเพราะว่าฝนตกอันนี้ก็คือเป็นประโยคที่บ่งบอกนะเขาเรียกว่าประโยคเพราะตกเป็นกริยาลักษณะหรืออาการนั่นเองโอเคพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเนาะถ้าพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของมารยาทในการเขียนนะคะจำง่ายๆเลยนะคะประโยคจะต้องประกอบไปด้วยใครทำอะไร หรือใครเป็นอะไรนั่นเองนะคะประโยค3ส่วนประธานกริยาแล้วก็กรรมนั่นเองนะคะสิ่งที่จะต้องรู้นะคะ ไปดูเรื่องของมารยาทในการเขียนเลยค่ะสำหรับมารยาทในการเขียนนะเขาบอกว่าไงอันนี้สำคัญมากๆเลยซึ่งเด็กๆก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะจะต้องปฏิบัติอย่างนี้หนึ่งเลยเขียนให้สะอาด เขียนให้สะอาดสะอาดยังไงอะเวลาลบใช่ป่ะเวลาลบก็ต้องลบให้สะอาดเขียนให้เรียบร้อยตัวบรรจงเต็มบรรทัดใช่ไหมผู้อ่าน ก็จะรู้สึกสบายตาเนาะใช้ยางลบเนี่ยลบให้สะอาดเมื่อเขียนผิด เวลาลบเนาะต้องลบให้สะอาดด้วยนะคะเราจะรีบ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 ลบอย่างเงี้ยไม่ได้นะเขียนให้สะอาดก็ต้องให้มันแบบว่าสบายตาเนาะตัวเท่ากันไม่ใช่ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างอะไรแบบนี้นะคะใช้คำไพเราะภาษาเขียนใช่ไหมภาษาเขียนมันก็จะต้องมีคำที่ไพเราะเนาะภาษาเขียนของมันนะคะไม่เขียนอะไรบนพื้นผนังประตูและเครื่องใช้ต่างๆทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะมารยาทในการเขียนเนาะเราแบบจะเอาแบบดินสอเงี้ยมาเขียนที่โต๊ะนักเรียนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะโต๊ะนักเรียนเนี่ยเป็นสมบัติส่วนรวมเนาะเป็นสมบัติส่วนรวมนะคะเราไม่ทรัพยากรส่วนรวมนะเราไม่สามารถเอามาขีดเขียนเล่นได้นะคะหรือเอาไปขีดเขียนประตูกำแพงบ้านอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่มารยาทของการเขียนนะคะมารยาทของการเขียนก็คือต้องเขียนลงใน หนังสือสมุดหรือสิ่งที่เราจะต้องใช้จริงๆนะคะเราจะไม่เอามาขีดเขียนเล่นนะคะอันนี้ก็เป็นมารยาทในการเขียนนะคะสั้นๆง่ายๆเนาะส่วนใหญ่ก็เด็กๆก็ปฏิบัติตามอยู่แล้วนะคะ มาดูกิจกรรมเลยนะคะเขาบอกว่าไงคะให้นักเรียนนะให้นักเรียนอ่านประโยคในชีวิตประจำวันอันแรกอะไรคะฉันแปรงฟันเนี่ยฉันแปรงฟันพวกเรารักคุณครูนะคะฉันแบ่งขนมให้เธอ เรามาเล่นด้วยกันนะ เราเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะเนาะอ่ะฉันร้องเพลง พวกเราเป็นเด็กดี หนูเหลือเงินค่าขนมอันนี้ก็เป็นประโยคที่เราใช้กันเป็นประจำนะคะผมช่วยถือของให้ครับ อันนี้เป็นมารยาทในการพูดด้วยนะเนี่ยเพราะว่าพูดเพราะใช่ไหมคะพี่ช่วยสอนการบ้านให้หน่อย พี่ช่วยสอนการบ้านอันนี้เป็นประโยคขอร้องนะเวลาเราจะขอร้องใครให้มาช่วยอะไรเราก็ต้องพูดเพราะๆเนาะ ขอบคุณค่ะ พ่อที่พาหนูไปเที่ยวอันนี้ก็เป็นมารยาทที่พูดเพราะมากๆเลยเนาะเวลาใครทำอะไรให้เราเนาะเราก็ต้องพูดว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแบบนี้นะคะผมขอโทษครับที่วิ่งชนเพื่อนหกล้ม อันนี้ก็เวลาทำผิดเนาะเวลาทำผิดเราก็กล่าวคำขอโทษนะคะก็เป็นมารยาทในการพูดเหมือนกันนะคะอ่ะเราได้ร้องเพลงและเล่นเกมที่โรงเรียนอันนี้ก็เป็นประโยคเนาะประโยคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละนะอ่ะต่อไปค่ะ มา กิจกรรมที่2นะคะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่เป็นประโยคอันไหนมั่งล่ะเป็นประโยคอันแรกครูเล่านิทานครูเป็นอะไรครูเป็นประธานนะเล่านิทานใช่ไหมเล่านิทานก็คือครูกำลังเล่านิทานใช่ไหมอันนี้ก็คือถูกค่ะติ๊กถูกไปเลย ฉันหิวน้ำฉัน เนี่ยฉันเป็นประธานฉันหิวน้ำอ่ะก็กลายเป็นประโยคนะคะนี่ ข้าวเหนียวไก่ย่าง อะไรคือข้าวเหนียวไก่ย่างก็รู้แค่ว่าข้าวเหนียวไก่ย่างแต่ข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นอะไรล่ะกำลังทำอะไรอยู่ล่ะใช่ไหม ประโยคนี้อันนี้ไม่ใช่ประโยคเขาไม่ได้บอกว่าข้าวเหนียวไก่ย่างอ่ะเป็นอะไรหรือกินข้าวเหนียวไก่ย่างแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างเฉยอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ประโยคนะ อ่ะหลับฝันดี หลับฝันดีใครล่ะใครกำลังหลับฝันดีอยู่ใช่ไหมคราวนี้ก็ไม่ใช่ประโยคนะคะเป็นการบอกเล่าออกมาเฉยเนาะไม่ใช่ประโยคเนาะแม่ไก่ออกไข่ เนี่ยแม่ไก่เป็นประธานแม่ไก่กำลังเป็นอะไรนะแม่ไก่กำลังออกไข่ใช่ไหม นี่ก็ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อ3นะคะให้นักเรียนเรียงคำที่กำหนดให้เป็นประโยคนะคะเรียงคำใหม่เนาะเรียงคำใหม่ฉันขยะเก็บ ฉันขยะเก็บได้ไหมเนี่ยต้องเรียงยังไงต้องเรียงว่า ฉันอะไรคะ ฉันเก็บขยะถูกต้องค่ะต้องใช้คำว่าฉันเก็บ เก็บขยะโอเคนะคะเด็กๆก็ใส่ลงไปเลยฉันเก็บขยะฉันขยะเก็บหรือขยะเก็บฉันไม่ได้นะ ขยะเก็บฉันอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องเปลี่ยนนะคะโอเค อ่ะ เลียแมวขน เลียแมวขนแต่งยังไงดีเลียยังไงดีต้องเรียงเป็นอะไรคะ แมว แมวนะคะแมว แมวเลีย ขน โอเคก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ ต่อไป ร่วงใบไม้ ร่วงใบไม้ ร่วงใบไม้แต่งยังไงคะ ใบไม้ร่วง ต้องเปลี่ยนใหม่เป็น ใบไม้ร่วงร่วงใบไม้ไม่ได้นะลูก ใบไม้ ร่วงนะคะ เยี่ยมเก่งมาก ต่อไป ดวงอาทิตย์ขึ้นอันนี้มันถ้าครูอ่านนี้ก็ตรงตัวทีเนาะดวงอาทิตย์ขึ้นโอเค โอเคนะคะดวงอาทิตย์ขึ้นใส่ลงไปเลย อาทิตย์ขึ้นดวงได้ไหมไม่ได้นะ ดวงอาทิตย์ โอ้ย ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะใส่ลงไปเลย ปากกาครูเขียนครูเขียนเลยแล้วนะ เด็กๆอย่าเขียนเลยแบบนี้นะลูกนะ อ่ะโอเค ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ให้นักเรียนแต่งประโยคเพื่อตอบคำถาม ข้อ 1เขาให้อะไรมา เธอชอบสีอะไร เอาละเขาถามเราใช่ไหมประโยคคำถามต้องการคำตอบใช่ไหมคะ เธอชอบสีอะไร แสดงว่าเนี่ยครูถามหนูว่า เธอชอบสีอะไร หนูก็ต้องตอบว่าอะไรคะ ฉันใช่ไหมฉันชอบใช่ไหมคะหนูก็ต้องใส่ไปว่า เพราะเขาถามเราใช่ไหมเขาถามเราเราก็ต้องตอบฉันชอบสีอะไรละลูก ต้องใส่ให้ครบนะคะเขาถามสีเราก็ต้องตอบสีนะลูก ไม่ใช่ฉันชอบฟ้าฟ้าเป็นคนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ เขาถามเราว่าเราชอบสีอะไรเราก็ต้องตอบว่าฉันชอบ เอาคำถามเข้ามาตอบนะคะลูก ฉันชอบสีอะไรล่ะ สีอันเนี้ยแล้วแต่หนูใส่นะ หนูชอบสีอะไรหนูก็ใส่แต่ครูชอบสีฟ้าครูก็ใส่สีฟ้านะคะหนูชอบสีชมพูหนูก็ใส่สีชมพูนะ หนูชอบสีส้มหนูก็ใส่สีส้ม อันนี้เราไม่ว่ากันนะคะ ตรงนี้นะสีอันนี้แล้วแต่หนูตอบเลยนะ หนูชอบสีอะไรหนูก็ใส่ไป เพราะว่าเขาถามเราใช่ป่ะว่าเราชอบสีอะไร เราก็ต้องตอบว่าฉันชอบสี นี่นะคะอันนี้ครูชอบสีฟ้าครูก็ใส่สีฟ้านะ อ่ะข้อ 2เธอทำอะไรก่อนไปโรงเรียน เขาถามเราว่าเธอทำอะไรก่อนไปโรงเรียน เราก็ต้องตอบว่าไงคะ ฉันใช่ไหม ฉัน โอเค ปากกามันค่อนข้างกะระดับยากนิดนึงนะลูกนะ ฉันทำอะไรล่ะ เนี่ยเขาถามว่าเราทำอะไร ฉัน กินข้าว เรากินข้าวก่อนเนาะ ฉันกินข้าว เราก็ต้องเอาคำถามเขามาทวนด้วยนะลูก เวลาตอบคำถามนะ ถ้าตอบว่าฉันกินข้าว มันก็ห้วนไปลูกฉันกินข้าวก่อน ก่อน ไปโรงเรียน ใส่ไปเลย ไป เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆเขียนสวยๆนะคะลูก อันนี้ครูใช้ปากกาไอ้ที่เป็นอันนี้มันก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะลูก มันเขียนไม่ค่อยถนัดนะ โอเค ฉันกินข้าวก่อนไปโรงเรียนแบบนี้นะคะ ข้อ3ถามว่าเธออยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น เธออยากเป็นอะไรอะเมื่อโตขึ้น เขาถามเราใช่ป่ะ ประโยคคำถามแน่นอนต้องการคำตอบใช่ไหมคะเราก็ต้องตอบว่าฉัน ฉัน อันนี้แล้วแต่หนูนะลูก หนูอยากเป็นอะไรแล้วแต่หนูเลยนะคะ ฉันอยาก อยากเป็นอะไรล่ะ เป็น อยากเป็น อ่ะ สมมุติว่าอันนี้ครูอ้อใส่ อ่ะครูอ้อเป็นคุณครูใช่ไหมครูอ้อก็ใส่คุณครูนะ เออ แต่อันเนี้ยถ้าเด็กๆอยากเป็นอะไร เด็กๆใส่เองเลย อยากเป็นหมอ อยากเป็นดาราก็ได้นะ ดารานักร้องเนาะ อันนี้มันแล้วแต่เราเนาะ เราอยากโตขึ้นเราอยากเป็นอะไรนะ หนูอาจจะอยากเป็นดารา เดี๋ยวครูอ้อขอลายเซ็นไว้ก่อนเลยได้เลยนะมะ เออ <laughs> ฉันอยากเป็นคุณครูเมื่อโตขึ้นนะคะ ใครอยากเป็นอะไรหนูก็ใส่ตามที่หนูอยากเป็นนะคะ อันนี้ไม่บังคับนะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะลูก ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูอ้อนะคะ โอเค ฉันอยากเป็นคุณครูเมื่อโตขึ้นนะคะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 สุดท้ายแล้วนะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องประโยค ประโยคต้องมีอะไรที่ครูอ้อบอกเมื่อกี้นี้เลย ต้องมีประธานใช่ไหม ประธานหรืออ่ะใครนั่นแหละ ใคร ใคร แล้วก็อะไรคะ ต้องมีใครทำอะไรใช่ไหม เออ หรือกริยานั่นเองนะคะทำอะไร โอเค เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรื่องของประโยคนะคะ เรื่องของประโยควันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยววันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์เรามาเจอกันอีกที อาจจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จบแค่นี้นะคะ เรื่องของประโยคนะคะ เด็กๆก็ฝึกอ่านนะ แล้วก็ฝึกแต่งประโยคกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย